สำหรับคลิปนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับอาวุธของแอดมินนะครับซึ่งน้อยคนเนี่ยจะได้เล่นอาวุธเหล่านี้นะครับและวิธีในการได้เล่นเนี่ยต้องทำยังไงเดี๋ยวเรามารับชมกันในคลิปนี้กันเลยครับนินจาไซบอร์ก นักวางเพลิง และอาชีพทุกอาชีพใน map เก้าสิบเก้า คืนในป่าใครสนใจรหัสอาชีพ map นี้ v สี่ Shop มีบริการรหัสใน map นี้ทุกอาชีพและยังมีบริการรับฟาร์มเพชรรับฟาร์มวันบริการกด game pass นอกจากนี้ยังมีบริการ map อื่นเช่น map Blox Fruits Grow a Garden Dead Rails ใครสนใจอย่าลืม v สี่ Shop สำหรับวันนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับอาวุธโคตรโหดโคตรเทพของแอดมินชิ้นใหม่นะฮะที่บอกเลยว่าขนาดโปรเนี่ยยังไม่สามารถจะทัดเทียมอาวุธชิ้นนี้เลยครับซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะฮะและสำหรับใครนะฮะที่อยากเล่นอาวุธชิ้นนี้นะฮะทุกคนจะต้องมาเล่นในโหมดปาร์ตี้ของแอดมินครับโหมดแจกเพชรนะฮะที่จะมาทุกๆตีหนึ่งนะครับใครรอได้ก็มาเล่นโหมดนี้นะฮะซึ่งวันนี้ผมจะพามารู้จักอาวุธลับชิ้นนี้ครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราจะต้องรอนะฮะให้แอดมินเนี่ย gift อาวุธลับชิ้นนี้มาให้เรานะครับเพราะงั้นแล้วก็รอไปก่อนครับหรือไม่ก็ตัดภาพเลยนะฮะไปจนถึงตอนที่อาวุธลับชิ้นนี้โผล่มานะครับแอดมินจะให้ตอนไหนก็ตอนนั้นแหละนะฮะโอเคตัดภาพครับ เอาล่ะท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะฮะเวลาก็ผ่านไปประมาณสิบนาทีแล้วฮะตอนนี้เราได้ไอเทมที่เป็นอาวุธของแอดมินมาหนึ่งชิ้นนะฮะนั่นก็คือเจ้านี่เลยครับดูเผินๆนะฮะมันก็อาจจะเหมือน ปืนพลาสมาของเผ่าไซบอร์กธรรมดาธรรมดานะฮะแต่ผมจะให้ดูความสามารถมันครับ ยังไม่ได้มีแค่นี้นะฮะ โคตรรัวโอเคเดี๋ยวเราจะเอาปืนพลาสมานี้นะฮะที่ได้จากแอดมินเนี่ยไปช่วยเด็กกันครับจริงๆอ่ะมีอีกอันนึงนะแต่ผมไม่รู้ว่ารอบนี้เนี่ยแอดมินเขาจะให้มาหรือเปล่านะฮะผมจะไม่ spoil แล้วกันเผื่อรอบนี้เขาไม่ให้มานะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันรอบหน้าว่ารอบหน้าเขาจะให้เราเล่นหรือเปล่านะฮะแต่ผมเชื่อว่าเขาอาจจะให้มาก็ได้นะอาวุธแอดมินอีกชิ้นหนึ่งนะฮะมารอดูซิว่าเขาจะให้หรือเปล่านะครับมามาดูกันว่าเด็กอีกคนอยู่ไหนฮะเดี๋ยวเราจะไปช่วยเด็กกัน บอกเลยว่าน่าจะช่วยได้แบบชิวๆเลยนะฮะอะไร นี่ มาดิ เอาเฮ้ยปืนแอดมินมีหมดแบบด้วยเหรอว้ายเดี๋ยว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 อุ้ยขวานแอดมิน แอดมินให้ขวานมาแล้วแต่ว่าเราจะไม่เล่นขวานครับรอบนี้ครับ อะไร อะไร อยากให้มีเสื้อเกราะแอดมินเร็วๆจังเลยอ่ะมาดิ อีล่วงไปดิ อีล่วงไปดิโอ้โห ยิงตายปุ๊บคือชาร์จเต็มปั๊บนะฮะ มาช่วยเด็กคนที่สอง มาไอ้หนูลุงมาแล้ว ไปกลับบ้านกัน อีกชิ้นหนึ่งแอดมินจะให้ไหมนะอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยไม่มีอะไร drop นะ มันมีอาวุธแอดมินอีกชิ้นหนึ่งท่านผู้ชมครับไม่รู้ว่าเขาจะให้หรือเปล่านะปาร์ตี้รอบนี้นะฮะแต่ผมภาวนาขอให้ให้ทีเถอะคือบ้านเราตอนนี้ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแล้วนะครับเพราะว่าบ้านเรานี่มีป้อมปืนซันต้าแบบรอบทิศทางฮะป้องกันเราจากภัยอันตรายได้แน่นอนนะครับ พวกลัทธิมาคือโดนยิงหมดอะ ไปไอ้หนู เด็กน่าจะอยู่แถวนี้แหละผมสัมผัสได้ หรือเปล่าวะ อ๋อนี่ไงเห็นละ นี่ไง มาดิเจ้าหมี มาดิโอ้โหนัดเดียวล่วง มาดิโอ้โหนัดเดียวล่วงมาปานป้ามาดิ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งนี่มาดิเฮ้ยไปโดนหมีไกลๆว่ะ มาดิครับมาดิครับ มาดิครับมาดิครับ ช่วยเด็กก่อนตอนนี้แอดมินเริ่มแจกเพชรแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเก็บเพชรครับ มาเจ้าหนูเปิดกล่องเผื่อได้ของดีจะมีอะไรดีไปกว่าอาวุธแอดมินที่เราได้อีกไม่มีแล้ว โอ้พยาบาลโอเค กลับกันฮะ ขอกินเนื้อดิบหน่อยหิวโอเคกลับบ้านอย่ามาขวางทาง ตอนนี้มีเพชรปรากฏที่บ้านเราแล้ว อย่าขวางทางอย่าขวางทาง <laughs> มาขอเก็บเพชรฟรีๆหน่อยนะครับพอดีผมจะไปซื้ออาชีพซันต้าพอดีเลย มาเลยเพชรฉันอยากได้มาก โอ้ ว้าวเก็บเลยเก็บเลยเก็บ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  เก็บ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  เก็บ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  เดี๋ยวเราไปดูเด็กคนสุดท้ายครับน้องควาล่ามัด โอเคเดินตรงไปเลยนะโอ้ยผมโดนอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย อ๋อแอดมินแกล้ง แอดมินแกล้งอีกแล้ว โอเคป่ะเดี๋ยวเราจะลอยไปช่วยเด็กคนสุดท้ายนะฮะลอยไปช่วยเด็กคนสุดท้ายกันเฮ้ยให้ลงสักทีดิเฮ้ยลงสักทีเฮ้ย เดี๋ยวหมาจะมาไล่กัดนะเฮ้ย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  นี่ไงใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่จุดเด็กคนสุดท้ายครับต้องตรงไปอีก แอดมินปล่อยผมลง โอ้โหแอดมินแกล้งอ่ะ เฮ้ยหมาหมาหมาถือปืนแอดมินไว้ก่อนเลย เฮ้ยนั่นไงผมว่าแล้วมาปล่อยลงแบบนี้ได้ไงเล่าอุ้ยเกือบไปแล้วอุ้ยหิวด้วยเออ ไฟฉายก็ยังไม่มี อุ้ยหมา หมาป่าอัดฟ้า นี่แน่หมาป่าอัดฟ้าเหรอ อุ้ย มีเยอะมากมีเยอะมาก นี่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 ตุยหมดยังหมดยัง มีอีกไหม นี่ไงโอเคมีอีกไหมทำไมไม่เห็นมีแสงอะไรโผล่ขึ้นมาเลยวะแสดงว่าผมยังเอ้ยนี่ไงมันมืดนะผมมองไม่เห็นนี่ไง โอเคเก็บเก็บเก็บ เปิดประตู ลงมาช่วยเด็ก เฮ้ย นี่แน่อย่าคิดจะมายุ่งกับฉันช่วยเด็กคนสุดท้ายโอ้โหช่วยเด็กโคตรชิลท่านผู้ชมครับโคตรชิลพูดคำนี้เลยโคตรชิล ยาชุดเกราะแดงโอเคเก็บมา โอเคตอนนี้เราก็ช่วยเด็กครบแล้วนะฮะครับเตียงครบแล้วครับผมว่าที่เหลือเนี่ยผมว่าเราน่าจะต้องรอแล้วเราน่าต้องรอว่าอาวุธแอดมินนะฮะอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยแอดมินจะให้ผมหรือเปล่านะฮะ ถ้าไม่ให้เนี่ยเสียดายมากเลยนะเพราะว่าอาวุธชิ้นนั้นเนี่ยมันอลังการมากท่านผู้ชมครับอุ้ยตกใจ ทำอะไร เอ้ยอย่าฆ่ามันไม่นะเฮ้ยแล้วมันเป็นอมตะเหรอ เฮ้ยจริงปะเนี่ย เฮ้ย เป็ดเป็ดอมตะอุ้ย มันไม่ตุย เวอร์เกินไปแล้ว เดี๋ยวตอนนี้นะฮะผมก็จะรอครับรอให้แอดมินเนี่ยเสกอาวุธชิ้นใหม่ให้นะครับโดยที่ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะให้หรือเปล่านะฮะหรือว่าอาทิตย์หนึ่งเขาอาจจะให้เป็นแบบ อาทิตย์ละอย่างอย่างนี้หรือเปล่านะต้องรอดูกันครับ โอเคมารอ โอเคท่านผู้ชมครับผมรอมาพักหนึ่งแล้วนะฮะสรุปก็คืออาวุธแอดมินอีกชิ้นหนึ่งเนี่ย แอดมินไม่ได้ให้นะครับโอเคผมก็เฉลยแล้วกันนะฮะอาวุธแอดมินอีกชิ้นหนึ่งนะครับมันคือขลุ่ยครับผมซึ่งเป็นขลุ่ยที่เอาไว้เป่าให้สัตว์เนี่ยมาเป็นลูกน้องเรานะฮะแต่อาวุธของแอดมินชิ้นนี้นะครับเราเป่าปุ๊บไม่ว่าสัตว์ตัวนั้นจะเป็นอะไรนะฮะเราสามารถ มันจะมาเป็นลูกน้องเราทันทีเลยนะฮะโดยที่เราไม่ต้องให้อาหารนะครับเป่าครั้งเดียวเป็นลูกน้องเลยไม่ว่าจะเป็นหมาป่าอัลฟาหมาป่าธรรมดาหมีช้างแมมมอสนะฮะและเราสามารถที่จะเลี้ยงสัตว์พวกนั้นได้เป็นร้อยตัวเลยครับเสียดายครับแอดมินไม่ให้นะฮะรอบนี้เลยมีโชว์แค่ปืนแอดมินเลยนะครับผมพลาสมายิงรัวแค่นั้นเองนะฮะโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะฮะใครสนใจรหัสอาชีพโหดๆนะฮะใน map เก้าสิบเก้าคืนในป่าอย่าลืม v4 Shop นะฮะสำหรับคลิปนี้คงเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมกันจนจบและสวัสดีครับ